ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสมองสมบองนะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้พามาเบิงงัวอยู่น้ำอาหยงฟาร์มนี่ครับหรือหอยแก้งงัวงามนะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องเห็นเราอยากได้เด้อครับเด้อ ถ้าอยากมาเยี่ยมมาชมมาบายมาจับเบิงงัวหอยแก้งงัวงามกะ นี่ครับบ้านโศกพลาตำบลหนองคู่ขาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ หรือมักอยากโทรก็โทรมาเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ นี่เบอร์แรกนะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์ที่สองก็ศูนย์ เก้า สอง หก สาม ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์
ครับสวัสดี
หรือผมจะขึ้นไปหน้าจอนี่อีกทีนึงครับเนาะอ่าพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ
กับสงกรานต์กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
อ่ะ ปีใหม่
ครับปีใหม่ไทยนะครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
ปีใหม่ไทย เออ
กะมีมื้อนี้มี วัวแม่ลูกอยู่สามโคมนะครับวัวทองอยู่สองโตนะครับ
อืม อ่า
ครับมาฝากพี่น้องนะครับ
เออ
ก็
ครับ
ให้พี่น้องมาจับมาบายมาลูกมาค้ำเบิ่งก็ได้ครับผมมาเบิ่งก่อนก็ได้ครับผมครับกันบ่ซื้อทางออนไลน์ไปส่งเลยนะครับผมส่งเลยก็ส่งครับผม
ครับผม ครับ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  อืม ส่วนระยะทางส่งยังบอกเพิ่นในการรับประกัน
มีบริการส่ง ก็รับประกันนะครับรับประกันขาทกขาถอนนะครับหน้าเดียนหางดอกนะครับผมอยู่นี่รับประกันให้นะครับหนึ่งเดือนนะครับผม
เออ
ครับตำหนิสากลกันทั่วไปนะครับผม
อ่า
ครับก็ มีตำหนิก็ให้แจ้งมาครับผมภายในหนึ่งเดือนนะครับเนาะ
โอเค
ครับผม
ครับบัดนี้ไปเบิ่งง้อเลยนะครับเนาะ
ครับผมครับไปรัดดูมัน
ครับมาเบิ่งกันตัวแรกแม่แรกโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ แม่นี่ลูกแดงแดงพี่น้องแม่ก็หนานุ่นๆตุ้นตุน เขาเงาจักหน่อยนะครับเนาะ สภาพเล็บแม่เพิ่นก็เอาบ่ท่านมีตำหนิเนาะ
มันมีครับผม
อ่านมนมถือว่าดี สูงหลายไปเลยครับแม่เพิ่นนี่
สูงร้อยสามสิบห้าสามหกไอ้ประมาณนี้ครับ
สูงร้อยสามห้าสามหก วันนี้ลูกเพิ่นลูกตัวที่ไหนนี่
ลูกตัวที่สองไอ้
เป็นงัวตัวที่สองแล้วลูกเพิ่นเนาะ
ครับลูก ลูกพริกแดงไอ้
ลูกพริกแดงเต้
ครับ
มีใบบ่
มีครับ
มีใบมีเบอร์บัดนี้จักเดือนนี่
ลูกสองเดือนได้นี่
สองเดือนเอามาเบิ่งใบนะครับว่าเพิ่น พริกแดงเพิ่นเกิดเมื่อใดเนาะครับ เอช เค ครับห้าแปดหนึ่ง นี่ครับพริกแดง เอช เค ห้าแปดหนึ่งด้วยครับนี่ โอ้แดงคือพออยู่ตัวละ
ครับแดงดีครับ
ห้ามิถุนายนหกสี่ด้วยครับทับไว้กำหนดคลอด สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้ามกรากุมภา มีนา เมษาสองเดือนกว่า
ประมาณสองเดือนเนี่ยครับผม
นี่ครับนี่ขันตามไปเกิดในสองเดือนกว่าเนาะคือ
ครับแม่น
ถ้าเพิ่นเกิดตรงเนาะ นี่
ครับแม่น
วันนี้ราคาห้องห้องไว้หลายปานใดนี่
ห้องไว้หกหมื่นห้าได้
อ่าห้องไว้ราคาหกหมื่นห้า
ลูกเก่งอยู่ครับผมลูกไข่เนียอยู่
อืม หกหมื่นห้านี่พี่น้อง
ลูกแต่งเขาแล้วเด้อ
ต่อ ต่อเอา
ครับบอกเพิ่นเนี่ยแต่งเขาแล้ว
ต่อแล้วใส่เลยเอาไปส่งเลย ลูกนี่เพิ่นเฮ็ดเขาไว้เรียบร้อยเด้อครับนี่นี่เฮ็ดเขาไว้เรียบร้อยแล้วส่งขาตรงนอกตั้งดีครับลูกเพิ่นพุ่นอ่ะ บั้นท้ายนี่ก็กำลังสองเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ขันไปเบิ่งกันหาหกเดือนขึ้นไปครับกำลังสิแตกเด้อครับนี่ งัวน้อยอ่ะผู้ใดที่มักสีแดงๆแบบนี้เนาะครับเนาะ
ครับแม่แม่
เออ
แม่เพิ่นกำลังขึ้นนะครับนั่น
โอ้ขึ้นไว้ตัวละเนาะ
งัวเชื่อง ครับงัวขึ้นเสยครับนี่
อืม
คันมันขึ้นแห้งนะครับสิทับให้นะครับเนาะ
เออ
ถ้ามันขึ้นแห้งคือมันสิมันสิได้รอบพอดีหัวหูได้ครับเชื่องดี
โอ้คุณดีตัวนี้เนาะ
ครับคุณดี
ขอบตาดำครับขอบหูไม่ดำเล็กน้อย
นี่ครับเชื่อง
หน้าขาดำเรื่อๆครับแม่นี่
งัวเพิ่นขึ้นนะครับน้ำออกเลยครับเห็นไหมครับ
ให้ลูกแดงแดง มองดีมองมากคือเพิ่น คุ้นไหมพี่น้อง
เพิ่นคุ้นแล้วก็เป็นสัตว์เร็ว
อืม ครับของ
มันขึ้นแล้วคันคันถ้าผมสิทับให้
อืม
คันมันขึ้นแห้งผมสิทับให้นะครับผมสิผมสิเบิ้ง
เอา คันขึ้นแห้งกะหอยแก้งกะสิทับไว้ให้เลย
ครับมันขึ้นแห้งสิทับให้
มันแห้งได้นี่แม่เพิ่นแม่ มื้ออื่นใส่รถเปียงนี่
ครับเบิ้งเบิ้ง
เนี่ยมัน เบิ่งน้ำมันไหลเรื่อยๆออกพุ่นป๊าดพี่น้องเบิ่งเปียกเอ้เงี้ยอยู่พุ่น
ครับ <laughs> นะ
น้ำไหลเรื่อยๆออกโอ้แม่นี่ให้ลูกทีตัวนี่เนาะ
ครับมันให้ลูกที
ให้ลูกดีนานุ่นตุนสวดดีดีครับ แม่ก็สีบ่ได้เก่งบ่งามแต่ลูกแดงแดง
ครับ
ในราคาอีกทีนึงครับ
เอาหกหมื่นห้าพันได้
หกหมื่นห้าพันครับเบอร์หนึ่งได้พี่น้อง
ทับให้ ทับให้พร้อมกันมันคันมันเป็นสัตว์แห้งๆเดี๋ยวผมสิสิทับหรือทับให้เลย
อืม
ทับให้เลยดีกว่าครับไป
ทับเลยมืออื่น
ครับมืออื่นย้ำมาแรงเดี๋ยวผมสิทับให้
อืมเอา ครับ หอยแก้งพี่น้องเบิ่งอยู่นี่คือหอยแก้งทับไปแล้วล่ะ
ทับแม่นได้สิทับให้เลย
ครับบัดนี้โคมที่สองนะครับเบอร์ที่สองครับ อ่ามันนี้มีเบอร์ให้เบิ่งพร้อมนะครับเนาะเบอร์ที่สองนี่เป็นงัวแม่ลูกคือกันลูกแม่คือกันครับนี่ งัวแม่ลูกลูกแม่นะครับแต่ว่าเพิ่นนี่บัดลูกโอ้ ประเภทหนาลึนตึนเด้อครับบัดนี้อันนี้เฮ็ดเขาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับแต่งเขาให้แล้วครับ
แดงจึงเครื่องเครื่องนี่ลูกก็ได้เนาะลูกก็ติดเครื่องครับนี่ แข้งขาลูกพ่อใดนี่
ลูกซีไว้ไอ
โอ้ตัวนี้ลูกซีวายซีวายใดหน่อยเนาะ
ศูนย์เก้าหกครับไอ้
โอ้อามาพอแล้วครับบัดนี้ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก
รถ
นี่แม่ตัวนี้จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นนี่
ลูกประมาณห้าเดือนไอ้
ลูกห้าเดือน
ครับเดี๋ยวคอยเบิ่งใบกันเลยครับเดี๋ยว
ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่น
ลูกตัวที่สองเลยไอ้
ลูกตัวที่สองเด้อครับนี่
ครับผม
อายุประมาณห้าเดือนลูกตัวที่สอง ลูกของซีวายศูนย์กับหกแดงจึงคืงพี่น้องเบิ่ง
เมียสูงร้อยสี่สิบห้าครับแม่นี่
แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้า ลูกก็ร้อยไก่สิพ่อร้อยยี่ได้ลูกเนาะ
เมื่อมันร้อยยี่สิบห้าเลยป่ะไอ้
ลูกอ่ะ
ครับน่าจะประมาณนี้
โอ้กกหางใหญ่ครับลูกกกหางใหญ่เครื่องดำ
ลูกกิ่ง
บันท้ายสวยลำโตเงา ขาดีเนาะลูกเนาะพุ่นละ
โอ้บีบีบี
เอาให้เพิ่นย่างบนรถไปเลย
นะ
มาเบิ่งแม่จักข้าวครับ แม่เพิ่นก็สิเป็นงัวพามาจักหน่อยเนาะ
ครับแมน
ติดอยู่ดอกครับติดพามาอยู่ เออนี่ครับออกสีเหลือง
ยืนนี้ดูกันเออ
ออกสีเหลืองๆเม็ดข้าวเปลือกครับ
นี่ครับยืนง่ำ
สะผ้าเล็บก็ถือว่าดีครับคอ คอกับคองัวนี่ครับไม่คอสิงหรอกครับนี่ นม นี่ครับนมชัดเจนบ่ย่านเตะเละเนาะครับเนาะบ่หัวใหญ่ ลูกกินได้สุหัวครับแม่นี่
ครับ งัวบ่มีตำหนิครับงัวตัวนี้
ลึง เงาอาดลาดอ้าวขาหน้าตรงขาหลังงอธรรมดาครับ
สวย
บาดนี้เครื่องอมโค่นหาง บอดี้ใหญ่อวบนะครับพอดี
ครับ
ตรงลงมาฝ้อยหางฮอดเลยเรียบร้อยเกือบฮอดดิน นี่ครับแม่นี่ให้ลูกตัวที่สองตอนเขาเห็นอยู่นี่เนาะ
ก็แม่นเพิ่น
นี่ครับนี่
ขึ้นดอกเด้อครับแต่ว่ามันก็
แต่ว่าหนางาม ขึ้นได้จักมือแล้วก็
ขึ้นได้สี่ห้ามือว่าหันแต่ว่ามันบ่ได้ทับครับเพราะมันขึ้นบ่ทันแห้ง
อืม มันแห้งนะครับเนาะ
ครับขึ้นขึ้นแห้งผมทับไปเลยครับอยู่นี่
อืม นี่ครับแม่ลูกโอ้ลูกงามครับแม่นี่เป็นตาเล่นนะพี่น้อง ที่หางัวมันเป็นแม่พันธุ์ครับ ซื้อไปทับเอาลูกก็ต่อมันกับสีแม่จังสีตัวเนาะให้ลูกดีๆแบบนี้แหละครับนี่นี่สีว่าส่วนกหก ราคาห้องไว้แล้วไปไหนก่อน
ห้องไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่ะครับมีโบมีใบขอเบิ้งใบลูกเพิ่นนะครับ
ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ
ลูกก็แต่งเขาไว้แล้วครับอีก
อืม
จังน้อยก็ได้หรอกครับขายเต็มบูมันก็ได้เงินคืนดอก
นี่ขอเบิ้งเบอร์ นี่ครับศูนย์เก้าหกมาหิมจันจับหมด มาเบิ้งมือเพิ่น ทับนี้สิบสองธันวาคมหกสามครับเอามือคลอดเนาะสามสิบกันยา ก็
ครับประมาณนั้นละ
หกสี่เนาะ เป็นเขียนไว้ได้นี่สามสิบกันยาหกสี่เอาอะไรตุลาเลยนะครับเนาะ อะไรตุลาเลย ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา คือหกเดือน
ครับห้าเดือนนี่ละมันก็สิบางมันสิออกจากออกตรงบ่ตรงนะไอ้ก็ประมาณนี้แหละกะเอาครับ
อืม อ่า ครับครับครับ
แต่ว่าใบเทียเพิ่นนั่นล่ะ
ครับพี่น้อง โคม ที่สามด้วยครับนี่เบอร์สามพี่น้องจำไว้ด้วยครับเด้อ เบอร์สามแม่ขาวขาวครับลูกแดงแดงมีไล่ดาวกระจายอยู่ดากเนาะครับเนาะ แต่ว่าลูกหน้าหนา นี่ ก็ถือว่าแม่นี่ให้ลูกมาขายก็นี่แม่นี่เพิ่งเฮ็ดเขาไว้เราเด้อครับนี่
แต่งเขาลูกเราเด้อครับ
แต่งเขาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับพี่น้องอย่างว่าเบิ้งโตกินก็มาได้นะครับนี่พุ่นเนาะโอ้บรรทายดีตัวแม่นี่แม่ขาหนาไม่ไปถึงยังนะเป็นบาทนะ
หน้าตัวใด
นี่นี่ขาทั้งนานนี่ถึงเล็กตี นี่ไหม
บ่รู้ครับ
ใจว่าอยู่นี่โอ้จะ
บ่เป็นหยังนะครับสำนั้นว่าแต่จะมาเก็บขา
อืม บ่เก็บแต่ห้อยห้อยมันหะนี่ไหม
อืมครับ
ที่มันหะเหล็กตอนขนส่งด้วยนี่
ครับแม่นแม่น
โอ้รถทางห้างจะเอาส่งด้วยพี่น้องนี่มันเสียเสียดายง่วไหม รถมูนึงนี่บาทง่วไปตัวทีบเด้ หารถส่งง่วก็เบิ่งเบิ่งได้พี่น้องคันรถบ่ดีจังซี่ล่ะขาง่วบาทมันก็เสียหายเฮาแม่นไหมผมเนี่ย ห้อยบาทสองจุดพุ่นเด่น
ครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก
ซีแมนห้อยมันบาทรถบาท
ครับ
อืม แม่นลูกตัวที่ใดเพิ่นตัวนี้
ลูกตัวที่ ตัวที่แรกไอ้
ลูกตัวที่หนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้ลูกตัวตำอิดเด้อครับนี่ ลูกตัวตำอิดตำกอเลยแต่ว่าหนาหนาบ่ บ่คือแม่เด้แต่ว่ามีได้มีไล่กระจายนี่ก็สิ <laughs> ได้แม่มาเนาะ
ครับ
พอคือสีแดงอยู่ดอกพ่ออะไรลูกตัวนี้
สีไว้
สีไว้หยังโอ
สีไว้ศูนย์กับหก
้สมพอมันงามเนาะ
บ่มีหลอดเด้
บ่มีหลอดติเอาบ่มีกับผมมือสิเบิ่งไปตามบ่มีเนาะครับเนาะ
อืม
ทับไว้สิบสาม สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่กำหนดคลอดยี่สิบเจ็ดมกราคมหกห้า มกราคมกุมภามีนาครับสามเดือน
ครับ
นี่ครับสามเดือนกว่าๆลูกแรก ลูกแดงจึงขึงนี่ครับนี่ลูกซีไว้
กับลูกเก่งอยู่ครับลูกเป็นตัวดีอยู่ดอก
อืมลูกเก่งลูกเก่งเพราะว่า
ลูกก็สิขายได้สี่ห้าหมื่นพุ่นล่ะครับมันเป็นสาวจังน้อยนี่ห้าหกเดือนเจ็ดเดือนไปเนี่ย
อืม แมนคันเลี้ยงไปอีกจันมันใหญ่เนาะ
ครับมันมีจังน้อยนี่ขายได้เงินคืนพุ่นล่ะครับ
โอ้อูรั่วดีครับเด้อลูกนี่ บรรทายหนาดีอ่างดีดีลึงเนาะอาหลานลูกสาวเพิ่น
ครับหลังแตกอยู่ดอก
เอา เบิ่งกันกินกันอยู่ลูกเนาะพี่น้องเนาะแม่นี่อนาคตดีส่งลูกงาม เอางัวไปเลี้ยงไปเกียร์เอาลูกเอาต่อมันก็สิ เลือกเอาหมูแม่ส่งลูกก็ดีจังซี่ล่ะพี่น้องนี่เนาะ
ครับ ครับ
ราคาเขาเปิดไปลำเลย
เอาหาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นกับอีกห้าพันครับ แถมข้าวโพดสองอันวะเนี่ย
ครับแถมกับโคตรสองถุงครับผุนครับกองอึ้มตึมอยู่
นั่นเด้อครับเด้อลืมบอกพี่น้องว่า
กองบักเงี้ยพุ่นละ
ซื้ออยู่นี่หนึ่งโตแถมหนึ่งถุง
ครับผม
ซื้อแม่ลูกแถมสองถุง
ครับผม
แม่ม่านแถมถุงหนึ่ง
ครับผม
อืมเพราะว่าในลูก นี่ครับ ข้าวโพดรถเพิ่นเตรียมไว้เอามาเตรียมไว้แถมเด้อครับเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอางัวกะซื้อตื้มปีกก็ได้เนาะ
ครับผม
ขายถุงจักบาทครับ
ถุงละห้าสิบบาทครับ
อ่าซื้อเติมไปเลยขายถุงละห้าสิบบาท
ครับ
นี่ครับแม่นี่ห้าหมื่นห้าพันพร้อมลูกซีไว้ศูนย์หก
ครับ
สวยๆเด้อครับเด้อหลังโอ้คุยหลังดำ
อ่า
แขนอันตันดีดีเขาเฮ็ดไว้แล้วนะครับเนาะนี่เบอร์สามเนาะพี่น้อง
ครับผม
ไปเบิ่งเบอร์สี่ครับ โอเคครับบัดนี้ ตัวนี้เป็นงัวม่านเนาะ
ครับแมนสามเดือน
รับประกันทอง
ประกันท้องครับตรวจท้องแล้ว
อืม ตัวนี้ตัวทองเด้อครับเด้อ
ครับสองเดือนกว่าสิขอสาม
เบอร์สี่ครับ เบอร์ซี่นี่เบอร์ซี่นี่เป็นงัวแม่ม่านแม่ทองครับโอ้หลังหนาตัวนี้แม่ มันไทยหนาหลังกว้างครับแผ่นหลังกว้างหลังหน้าหนาครับหนา ขาตรงเป็นงัวดูกหมูครับนี่ขาน้อยลำโตใหญ่หนังหนาซาดีครับแม่นี่
โยลูกยศ
ท้องไอ้ลูกที่ใดในท้องเพิ่นนี่
ลูกลูกแรกไอ้
ลูกแรกทับพ่อใดครับ
นี่ครับ
มาเบิ่งนะครับ
ประดูยังเนี่ยครับ
โอ้บักไอ้นี่ตัวเนี่ยเจ็ดสองตัวนี่
ครับแมน
เค เอฟ เจ็ดสองครับยังไม่เห็นผลงานเพิ่นดอกครับนี่
ครับแมนหัวจะทับ
นี่ เค เอฟ เจ็ดสอง ไอ้สีประดูครับโอ้บัดนี้ แม่เพิ่นออกสีเหลืองๆเนาะนวลๆไปเหลืองๆครับแม่นี่
ออกมาแดงแล้วล่ะ
ทับสีประดูเข้าไปนี่แม่มันบักสีประดูนี่มันไก่แดงเด้
ครับแมน
มันเป็นสีประดูไหม มาแกมกับสีแดงเหลืองๆเสีย
ครับ
สีแดงจึงครึ่งเลยบัดนี้เนาะ
ครับหลังบักไงหลังเปดีแม่เพิ่นก็ได้หนอกตั้งดี
เอามาเบิ่งมือทับกันนะพี่น้อง มือทงมือทับเนาะ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกห้าเดือนมกราคมบ่ เออมันคลอดวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบ ครับ มกราอะไรมาโหลดครับน้ำเฮาจักเดือน สี่เดือนแล้วเนาะท้องเนาะ
ครับผม
นี่ครับ วันนี้ผมสิมาเบิ่งด้านด้านนี้น้ำนะครับนมดีดี
ครับนุ่มสวยแบบเลย
ขา ดูดูกหมูด้วยครับขาน้อยๆแต่เนื้อหลายๆสภาพเล็บ
หนังหนาครับหูด้วยครับรับประกันหูนะครับ
ดี คุณแม่นบ่
คุณทุกตัวครับว่าอย่างนี้ลืมบอกพี่น้องครับ
โอ้ รับประกันการคุณนะครับนี่นี่บ่ตื่นบ่ท่วงบ่ฟึดบ่ฟัดนี่ครับนี่
มันอย่างอย่างยางที่ดอกมันนี่นะ แล้ววันนี้นี่ เอา
เอาจุงยางเบิ้ง
เอาดูว่า
ราคาก่อน
ราคาห้องไว้จักห้าสิบห้าไอ้นี่
เออ
นี่ครับยืนงามสวย
ห้าหมื่นห้าพันครับยืนสวยยืนงามล่ำ
ครับต่อรองได้
หลังนี่ตรงดีอยู่เลยครับนี่เอ็นน้อยๆพ่องามพอดีครับงัวแม่มันเอ็นน้อยๆ
หนอกกันยี่ดี
งัวนี่มัน มันเอ็นกลางน้อยนิดนึง อย่าให้มันตรงหลายคันตรงหลายมันสิเป็นชาเล่เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าบามันครับมันสิมีเอ็นจากน้อยครับคันตรงเปี้ยเลยนี่คือชาเล่
บามันนี่ครับนี่ ลำตัวยาวครับวัวแม่นี่
นี่ ขาตรงลำตัวเน่า แน่นดีราคาอีกทีนึง
ห้าหมื่นห้าพันครับ
ห้าหมื่นห้าพันเอาพี่น้อง เจ็ดสองรุ่นเอา เจ็ดสองเนาะ
ครับผม
ไอ้สีประดูทำไปได้ทองครับจักสิเป็น
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
จักสิออกแม่เป็นตัวแม่ตัวผู้พันหูครับ ครับ
ครับผม
ครับมาเบิง แม่ม่านแม่ทองโตสุดท้ายด้วยครับเบอร์ที่หานะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่โอ้ใหญ่ดีครับบาทเนี่ย
บักงี้ครับตัวนี้นี่แหละ
ใหญ่เง่าอาดลาดโพนดี อ่างงามครับทองสร้างอ่างดีเด้อแม่นี่ครับนี่
ครับให้ลูกมีแต่ตัวงามครับ
นี่ ให้ลูก งามเทพโค้งสามใหญ่เนาะ
ครับมันให้ลูกมีแต่ตัวงามเลยครับ
หนาใหญ่ครับเขาก็ใหญ่
เป็นงัว ออกดูหมูน้ำหนักไอ้
นี่ครับเขาใหญ่นี่ราคาดีเด้อเขาใหญ่เงาสิเนาะ
ครับ
แต่สร้างง่ายเงาก็ยังแพงเด้
ครับ
เล็บก็เล็บดี ท้องที่ตัวใดในท้องเพิ่นนี่
ท้องที่สามไอ้
ท้องที่สาม
แต่ว่านุ่ม
เครื่องดำล่าม โค่นหางบ่ใหญ่เด้อครับตัวนี้
นุ่มสวย
โค่นหางบ่ใหญ่หาลำหางตรงฝ้อยหางดี สวยครับนมงามนี่นมงาม
นุ่มงามไหมล่ะนุ่มหัว
ลึงอ้าวเห็นนะครับลึงกระชับลงมานะครับเนาะ
สวยๆดิ แข้งขาดี
แข้งขาเล็บโอ้ดีสูงหลายไม่ได้ครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบครับไอ้
ออกสีแดงเด้อครับเด้อบัดนี้ทับพอ
สี่เดือนไอ้ทองสี่เดือนประกันทองนะครับนี่
เค เอฟ สามหนึ่งบัดนี้ครับบัดนี้ ใหญ่ตัวใหญ่พอกันนะครับบรรทายหนาต่อบรรทายหนาเจอกันครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับโอ้หนาตึ๊บ
ยางคนมึงกันนะ ยางคนมึงกันนะ ยืนยืนสวยๆเลย นี่ครับ บักเง่เลยครับว่ามันเมียหน่อยๆนี่เนี่ยมันหนึ่งมันหนานะครับหนาไง
สูงหลายไปไหน
สูงร้อยสี่สิบไอ้
อืมโอ้หลังแตกดีด้วยเนาะ
กับหลังมันตีเลย
หลังเปเลย
ใต้เพิ่นเบิ่งน้ำก็ได้ครับม้วนหูหูอยู่
นี่มือผสมเนาะ ท่านว่าครับยี่สิบสองท่านว่าไล่มกราได้พี่น้องเด้อนี่ จากมกรามาหอดเมษามกราคมพามีนาเมษา
ครับ ประมาณสามสี่เดือนสี่เข่าสี่
สามเดือนสี่เดือนค่า
ครับ
สี่เดือนค่าครับทองตัวนี้รับประกันทองเนาะ
ครับ ประกันท้องครับตัวว่าหันกับประกันให้กัน
ทองคือประกันสโต
ประกัน ครับท้องคือประกันครับอยู่นี่อยู่นี่
แต่ว่าได้ ได้ของแถมถุงหนึ่งด้วยครับข้าวโพดง้อทอง
แม่นครับ ถุงก็ได้ครับ
อืมคันแม่
จังค่อยคุยกันครับ
แม่ลูกจังค่อยได้สองถุงเนาะสองถุงเนาะ
ครับขั้นเรื่องซื้อกันเราจังค่อยคุยกันก็ได้ครับแถมจากถุงครับบ่ยากดอก
อืม เรื่องแถมนี่คือว่าไว้ซื้อดอก
ครับ
คันว่าถือคอยอถือป้องครับย่องเอาก็ได้เห็นว่า
ครับแมน เบิ่งครับหลังตีเลยเด้หัวเมียนี่หูหู
ครับ ย่องเอาครับทุกคนมักย่องหมดนะผู้ใดก็ได้เนาะ
<laughs> ครับ
นี่โอ้หลังพูดอ่ะ
เบื้องหลัง
อ้างดี
อ้างดีหลังกีขาตรง
ครับ อืมขาหน้าตรงนี่ดีคอก็ดี
ขาหน้าขาหลังตรงครับ
ง้อใหญ่คอดีดีตัวนี้
ครับมันเป็นหัวคอยีหอมขายี
ทึ่งหน้าก็ใหญ่เนาะตัวนี้หน้าใหญ่กระโหลกใหญ่เขาก็ใหญ่เด้อครับ ใหญ่หมดซุแนวลูกออกมาก็ใหญ่นี่ครับตัวนี้มันใหญ่ใหญ่หมดซุแนว
มันให้ลูกงามงามครับไอ้แต่ละตัว
โอ้เห็นลูกมันแล้ววันเถอะ
ครับเห็นลูกอยู่แต่เพิ่นบ่ได้มา
บัดนี้ราคานี่ใหญ่ๆจังเสีย ทับ เค เอฟ สามหนึ่งไว้นี่เขาเปิดไปหลายปานใด
เอาเปิดไว้จักห้าหมื่นเก้าพันบาทครับไอ้ต่อรองได้
อืมราคานี่เนาะ
ครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
ประกันท้องครับประกันท้องครับ
ห้องไว้เห็นบ่
ครับห้องไว้ประกันท้องพร้อม
อืม ประกันทอง อ่ะพี่น้องบาท สุดท้ายท้ายสุด
ครับสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ
ห้อยแก้ง ฝากพี่น้องเฮาเนี่ยมีหยังเว้าอ่าปีใหม่สงกรานต์นี่อวยพรให้ปีใหม่พี่น้องเนี่ย
อ่า ขอให้พี่น้องนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะครับอย่าให้มีโรคเข้ามาแทรกซ้อนนะครับตัวนี้ตัวนี้โรคโควิดก็หลายนะครับเนาะให้ดูแลรักษาตัวเจ้าของจักหน่อยนะครับเนาะ ก็เป็นห่วงพี่น้องทุกคนนะครับผมขอบคุณนะครับที่พี่น้องติดตามผมมาตลอดนะครับ มีหยังขาดตกบกพร่องก็ ค่อยแจ้งก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ครับบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับผมแต่ว่าเบิ่งให้พี่น้องให้กดติดตามผมนำก็ได้นะครับเนาะ โอเคครับครับผมสวัสดีครับนะครับ
ครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าใช่ไหมนะพี่น้องเนาะขอให้รอๆสวยๆรวยๆเงินทองเหลือใส่อังถงครับ
ครับ
มองได้เหี่ยวมองได้ย่านก็ให้ตึงๆตึงๆครับปีใหม่สงกรานต์บ้านเฮาครับ เล่นกันม่วนๆครับเล่นอยู่น้ำบ้านแล้วจะไปใส่ทอพี่น้องโควิดกันหลายเนาะ อยากซื้องัวเป็นของขวัญกะนี่เลยครับ
หูครับรับประกันหูครับว่าตัวนี้ดีบ่ดีขี้ได้เหมือนครับ
มาเบิ่งน้ำหอยแก่ง เออ ครับ ครับพอกันคลิปหน้าใช่ไหมครับสวัสดีครับ
หู ครับ